ตอนนี้ไปก็ให้พากันนั่งภาวนา หัดนั่งขัดสมาธิทุกๆคน การนั่งขัดสมาธินั้นฟังคำอธิบายของหลวงปู่ก่อน คือว่าให้เอาขาซ้าย ขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย นั่งพอได้คนอ้วนก็นั่งตามสบายกันต่อไปก็หัดไปมันก็ได้ นั่นนั่งได้นั่งนั่งนั่งเนี่ย คือว่านั่งขัดสมาธินี่ เมื่อพระพุทธเจ้าของเราจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น พระองค์อายุ29 ปีก็เสด็จออกบวช บวชแล้วก็ไปอยู่แถบเขาหิมาลัย6 พรรษา หลังจากนั้นก็ลงมา จังหวัดพุทธคยาที่นั่นมันมีต้นไม้โพอยู่ พระองค์จึงมานั่งขัดสมาธินี้ที่ต้นไม้โพ จึงได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้า เราทุกคนก็ให้ตั้งอกตั้งใจฝึกไว้หัดไว้ เมื่อบุญบารมีมันแก่กล้าสามารถก็ย่อมเป็นไปได้ อันนั้นเป็นคำแนะนำตอนนี้ไปก็เป็นคำ ทำให้ดูนั่งขัดสมาธิ หลวงปู่อายุ81เพิ่นยังนั่งได้ โอติไม่ต้องติว่าขาสั้นขายาวอ้วนผอมไม่ต้องติติมันก็ได้ติทุกวัน นี่คือให้ดูเวลาหลวงปู่นั่งให้ดู แล้วก็ไปฝึก ไปหัดตนเอง ถ้านั่งทุกคืนทุกคืนเส้นเอ็นมันจะยานออกมานั่งง่าย ทีนี้ถ้าเราตินั่นตินี่มันก็ เลยมันบ่ยานมันเข่งก็เรื่อยไป เข่งเรื่อยไปมันก็ทำบ่ได้ ทีนี้เมื่อเรานั่งขัดสมาธิได้แล้วก็ให้ เอามือขวาทับมือซ้ายมัน มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงมัน เมื่อตั้งกายให้เที่ยงก็หลับตา เวลานี้ไม่ต้องดูใครดูใจของเราเอง ว่าใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวเรานี่มันไปไหนอยู่ไหน ถ้าเราสังเกตให้ดีก็จะรู้ได้เข้าใจทีเดียวว่าที่เราได้ยินเสียง ก็คือว่าจิตใจเราอยู่ภายในร่างกายนี่แหละ ใจนี้ถ้าออกจากร่างกายไปแล้วไม่มีใครรู้ แต่พระพุทธเจ้าท่านรู้พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านรู้ท่านเห็น แต่ท่านไม่พูดมากเหมือนคนเรา ท่านรู้ว่าใจคิดบาปคิดบุญเป็นบุญเป็นบาปท่านรู้ เมื่อเราหลับตาแล้ว น้ำตานอกนี้มันหลับได้ แต่ตาในคือตาใจ จักษุคือตา ตาภายในนั้นแม้หลับตาแล้วมันก็ไปได้เห็นได้ เวลาคิดนึกไปไหนมันก็เป็น โลกเป็นร่างเหมือนกับตาเห็นเหมือนกัน ในเมื่อเราหลับตาแล้ว ให้เราตั้งใจลงไปตั้งสัจจะ อธิษฐานใจลงไปว่า ชั่วระยะที่เรานั่งภาวนานี้จะมีเรื่องราวอะไร เกิดขึ้นในร่างกายของเราก็จะไม่วุ่นวาย มันไม่ตายอย่าไปกลัวตาย เพราะว่าในอนาคตการทุกๆคนจะต้องตาย ดูคนเราที่ตายเขาตายไม่ว่าหญิงชายเด็กหนุ่มแก่ บางคนก็เกิดคลอดวันนั้นตายวันนั้นก็มี เกิดมา7 วันตายก็มี10 วันตายก็มี15 วันตายก็มี เกิดมาเดือนหนึ่งตายก็มี2 เดือน3 เดือนยังไม่ถึงปีตายก็มีได้ปีแล้วตายก็มี เวลามันตายนั้น ไม่มีใครไปห้ามได้ เวลาเราจะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิภาวนาก็อย่าไปเข้าใจว่าเรานั่งแล้ว โรคภัยไข้เจ็บในร่างกายมันจะกำเริบเสบสรรให้ร่างกายเราไม่สบาย อันนี้ก็อย่าไปเชื่อมัน มันเป็นสังขารมารปรุงแต่งอยู่ในใจคนเราทุกๆคน ให้เฉยอยู่เหมือนร่างกาย ร่างกายจริงๆคือธาตุดิน ปฐวีธาตุดิน อาโปธาตุน้ำ เตโชธาตุไฟ วายโยธาตุลม ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมนี้มีอยู่ในโลกนี้ตั้งแต่ใดแต่ไรมาแล้ว คนเราที่เกิดมาก็คือว่าเอาธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมาประชุมเป็นตัวของเรา จิตผู้มายึดมาถือก็ว่าเป็นตัวของเราแข้งของเราขาของเราหน้าตาชื่อเสียงตัวเราของเรา แต่ถ้าเราถามดูให้ดีว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อ เอ็นกระดูกเหล่านี้มันเป็นของใคร เป็นของนายกนางขอหรือเป็นของใคร ความจริงมันไม่ได้ว่าเป็นของใคร ธาตุดินมันก็เป็นดินอยู่อย่างนี้ธาตุน้ำก็เป็นน้ำธาตุไฟก็เป็นไฟธาตุลมก็เป็นลม ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมไม่ใช่ตัวเรา เป็นของโลกเขา เป็นของโลก โลกก็คือว่าดินน้ำไฟลมนั่นเอง เมื่อเรานั่งได้แล้วก็ให้ตั้งใจให้สงบมันระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธพุทโธพุทธะแปลว่า ผู้รู้หรือว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้นรู้อะไรก็รู้ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมรู้สมมตินิยมของโลก แล้วท่านไม่หลงสมมตินิยมของโลก เรียกว่าท่านรู้แจ้ง รู้ว่ามันต้องมีความแก่ความชราเป็นธรรมดาเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ใครจะมียาวิเศษขนาดไหนก็ตามมารักษาร่างกายไม่ให้แก่ไม่ให้ชราก็ไม่ได้ รักษาก็รักษาไปแต่ว่าแก่ชรามันก็แก่ชราไป อย่างเราเกิดมาแล้ว ตามธรรมดามนุษย์คนเราเกิดมาแล้วตอนแรก จะมีฟันเขี้ยวในปากมีทุกคน อีกไม่นานละ30 40 50ไปหน้าแล้วฟันนี่จะหลุดออกมาเป็นซี่เป็นซี่ ยิ่งแก่ไปเท่าไรก็หมดไปไม่เหลือ แต่สมัยนี้เป็นสมัยที่เรียกว่ามันมีสติปัญญาพอแก้ไขไปได้ เมื่อฟันเก่าหลุดไปแล้วเขาก็เอาฟันปลอมมาใส่ให้ อย่างหลวงปู่ผู้เทศนี้ก็ใช้ฟันปลอม แต่ฟันปลอมหลวงปู่นั้นมันเป็นธรรมะเป็นฟันปลอมพิเศษ ใช้ทำมา40 ปีแล้วยังใช้ได้อยู่ ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปเป็นมา คือว่าสมัยโน้นสมัยเปลี่ยนฟัน ปลอม ร่างกายมันเป็นคนผอมคนเล็ก พอเปลี่ยนฟันปลอมแล้วใช้ฟันปลอมแล้ว มันอ้วนขึ้น ร่างกายมันอ้วนขึ้นมันเลยไม่หลวม เต็มขึ้นมา แต่ถ้าหากว่าไม่เป็นอย่างนั้นแล้วก็เปลี่ยนไม่รู้ว่ากี่ชุดละ40 ปีนี้แล้วว่า ตามธรรมดาเขาก็3 ปี 4 ปี 5 ปีก็เปลี่ยนแล้วมันมาอยู่ใน เหงือกในฟัน นี่ก็คือมันแสดงว่าไม่เที่ยง แสดงว่าฟัน ที่เราว่าของเรามันก็ไม่เที่ยง ผมบนศีรษะเมื่อเด็กเมื่อนมวัดดำ เมื่อแก่ชราแล้วขาวไป นั่นมันก็แสดงความไม่เที่ยง แสดงว่าความแก่ความชราของคนเรานี่มีอยู่ทุกขณะทุกเวลา แต่ว่าใจเราไม่รู้จิตใจมันก็มาหลง เวลาเจ็บไข้ได้พยาธิขึ้นมาก็มายึดมาถือว่าเราเจ็บไข้ได้พยาธิ หรือว่าร้องครางไปตามภาษาของคนว่าข้าพเจ้าเจ็บปวดทุกขเวทนา ร้องไห้มันก็ไม่ฟังมันก็ไม่หยุด ถ้ามันโรคได้เกิดมากแรงมากมันเอาถึงตายก็ได้ ฉะนั้นวันนี้เราทุกคนยังมีชีวิตลมหายใจอยู่ ยังไม่ถึงขั้นนั้นก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจ รีบเร่งภาวนาในใจ พุทโธคุณพระพุทธเจ้าลำลึกไว้ในใจ มันจะคิดไปไหนมาไหนเมื่อใจเราไม่ไปมีสติเตือนใจเราอยู่ว่าอันนั้นเป็นความคิดนึกไปต่างหาก ดวงใจของคนเราจริงๆมันตั้งแต่มาปฏิสนธิวิญญาณแล้วมันไม่ได้ไปไหน นั่งเฝ้านอนเฝ้ากองกระดูก300 ท่อนนี่อยู่ จะไปไหนมาไหนมันก็หอบหิ้วกองกระดูกไป ร่างกายเนื้อหนังไป ทิ้งไม่ได้ ถ้าทิ้งเมื่อใดก็ตายละถ้าจิตไม่โยแล้วก็ตายทิ้ง บัดนี้เราได้มาสู่สถานที่วิเวกภาวนาอันเราทุกคนบ่นหาอยู่เสมอว่า เราอยู่ในบ้านในเรือนในครอบครัวครองเย้าเรือน จิตใจจึงไม่สงบ เมื่อใดหนอเราจะได้ไปในป่าในเขาในถ้ำในที่วิเวกภาวนา อย่างสมัยพระพุทธเจ้าสมัยครั้งพุทธกาล เราคิดว่าอย่างนั้น แต่วันนี้วันเวลานี้เราได้มาสู่สถานที่วิเวก คือว่าถ้ำผาปล่อง ผาก็คือว่าหิน ถ้ำก็คือมันเป็นโพรงเป็นโกน อย่างที่เรานั่งนี่แหละ แต่ว่าถ้ำอย่างนี้นั้นเราหาได้ยาก ลองไปหาเถิดในประเทศไทยเราจะมีถ้ำอย่างนี้หา มีน้อย ส่วนมากนั้นจะมีถ้ำเข้าไปแล้วก็ไปสุดอันนั้นอากาศไม่ค่อยดี เกิดอากาศเสียขึ้นมา แต่ถ้ำนี้ไม่เป็นอย่างนั้นมันโปร่ง ลมมาทั้ง ทิศตะวันทิศเหนือมันก็เข้าผ่านไป และไอ้พวกนกค้างคาวขี้เยี่ยวมันเหม็น มันก็มาอยู่ไม่ได้ กลางคืนมันก็มาสองสามตัวมันก็ไปกลางวันมาอยู่ไม่ได้มันอีเหี่ยวอีแล้วเยอะ ก็เลยนกค้างคาวขี้นกค้างคาวก็ไม่มารบกวน ผู้มาอยู่ถ้ำนี้มักจะอยู่ดีสบายไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บมากมายอะไร หลวงปู่มาพบถ้ำนี้มาอยู่ตั้ง40 ปีแล้ว ยังไม่มีพระเณรอุบาสกอุบาสิกามาเจ็บไข้ได้ป่วยชนิดต้นจนถึงตายในนี้ไม่ค่อยมี แม้แต่คนเดียวแม้แต่องค์เดียว คันไม่สบายมันก็ไปที่อื่นแต่แล้วก็ไปตายที่อื่นอย่างนั้นมี ที่นี้นั่นเรียกว่ายังไม่มีคนตายยังไม่มีพระเณรตาย ฉะนั้นผู้ใดกลัวตายและให้มาอยู่ถ้ำผาปล่อง ไม่ตายง่ายๆมันมีบริหารร่างกายอยู่เสมอเวลาลงก็ จากนี้ลงไปจนถึง ลานจอดรถมันเก้าเส้น ดัดเส้นลงไป เวลาขึ้นมาก็ดัดเส้นฤาษีขึ้นมา เก้าเส้น เดินขึ้นมาจากลานจอดรถถึงที่นี่ก็ บนศีรษะรู้สึกว่าเหือชุ่มนั่นแหละ ออกกำลัง ออกกำลังหรือว่าออกเอ็กเซอร์ไซส์ ออกเอ็กเซอร์ไซส์ กำลังกายดี ผู้ใดอยากมีอายุยืนก็ให้ขึ้นมาภาวนาบวชเป็นฤาษีตาผ้าขาว แม่ชีอยู่ถ้ำผาปล่องเพราะว่ามันมีที่ดัดเส้น ดัดเส้นฤาษี โดยเฉพาะคือการนั่งสมาธิภาวนาเราไม่ต้องไปกลัว การนั่งสมาธิภาวนานี้ถ้า กล่าวถึงความจริงแล้ว มันมีธรรมท่านตรัสไว้ว่าพุทธโอสถพระพุทธเจ้าเป็นยา ธรรมโอสถพระธรรมเป็นยา สังฆโอสถพระสงฆ์เป็นยา คำว่ายานะมันแก้โรคภัยไข้เจ็บได้ ผู้ใดนั่งสมาธิภาวนา หรือว่าเหนื่อยแล้วก็เดินจงกรม กลับไปกลับมา เส้นเอ็นมันแก่ยาน จิตใจก็สบาย เราไม่ต้องไปคิดถึงใครคิดถึงตัวเราให้ได้ว่า เราไม่ต้องไปห่วงใครเราเกิดมาคนเดียวอาศัยบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้า เกิดมาแล้วท่านก็มีความเมตตาการุณเลี้ยงดูรักษา จนกระทั่งเราท่านทั้งหลาย ยังมีชีวิตอยู่ในเวลานี้ พ่อแม่บิดามารดาท่านจึงถือว่า เป็นพระอรหันต์ของลูก ผู้ใดยังมีพ่อแม่ก็ให้ปฏิบัติช่วยรักษาท่าน ได้บุญได้กุศล หรือว่าอย่างหนึ่งว่าใครอยากจะทำบุญให้ทานแก่พระพุทธเจ้า แม้เราไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าโดยรูปกายจริง เราก็ได้เห็นพระพุทธโลก พระยืนพระนั่งพระนอน ถ้าเราอยากจะทำบุญ ให้ทานแก่พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ว่า ให้ช่วยกันปฏิบัติ พระสงฆ์ ที่เจ็บไข้ได้ป่วย พระสงฆ์ที่เจ็บไข้ได้ป่วยท่านไม่มีพ่อแม่ญาติมิตรสหาย ท่านเป็นคนคนเดียวเป็นชายคนเดียวเป็นหญิงคนเดียว ให้ทำบุญกับพระสงฆ์ ที่เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยอาพาธ ก็เหมือนได้ใส่บาตรพระพุทธเจ้า หรือเราปฏิบัติ พ่อแม่ญาติมิตรสหายของเราทุกคนให้อยู่ดีสบาย ก็เหมือนกับว่าเราได้ปฏิบัติพระอรหันต์ ธรรมดาพระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันตานั้น ยากที่ท่านจะทำให้เกิดให้มีขึ้น เมื่อเราได้ทำบุญกุศลกับบิดามารดา